แต่ปีนี้ออกดีมาก
ทุกกิ่งทุกแบบ
ดี ดี
ทุกกิ่ง
กิ่งทั้ง
เลือก
ออกทุกกิ่งแล้วผมเห็นนะที่เดินดูเนี่ยทุกกิ่งไม่พอแล้วที่พี่เก็บไว้เนี่ยคือ
ต้นเลย
กิ่งหนึ่งทีห้าลูกเจ็ดลูกเก้าลูกมีสิบเอ็ดลูกก็มี ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วไม่ไม่พี่กล้าเอาไว้อะ อยากลองดูว่ามันเป็นยังไงที่เก็บไว้เนี่ยกลัวไหมว่ามันจะไม่โตหรือมันจะไม่สวยมันจะบิดเบี้ยวอย่างเงี้ย
ไม่กลัว
ก็
ไม่กลัวเพราะมันชัดเจนมากลูกสมบูรณ์หมดเลย บางพวงมีสามพวงเดียวนะมีสามลูกสี่ลูก ใช่ไหม
ใช่
พี่ก็เอาไว้ด้วย
ไว้
เออ
กลมส่งออกได้ทุกลูกเลย
ปีที่แล้วมีให้ดูอย่างนี้บ้างไหม
ปีแล้วก็มีมีน้อย
มีน้องว่าดูทรงแล้วดูต้นพี่แล้วก็คือเขาไม่ได้โทรมหรือว่าพอเอาไว้เยอะแล้วมันจะไม่สมบูรณ์ทุกต้นสมบูรณ์หมด
ค่ะ สมบูรณ์
ทุกปีถ้ามันนั่นลูกมันจะแดง
ไม่โตแน่เพราะหนามแดงทุเรียนฟ้องเลย
ใช่ ปีนี้ยังน้ำอ่าปีนี้ยังน้ำเขียวยัง
น้ำเขียว
น้ำเขียวออกมาทุก
สมบูรณ์
ค่ะ
แทบจะทุกลูกแหละใช่ไหมทุกลูกเลยพูดง่าย
ใบ
เพิ่มมาอีกสิบห้าตันเนี่ย
ๆครับ
ปีแล้วได้สามสิบปีนี้ได้สี่ห้า
ครับพี่จ่ายไปเยอะกว่าปีที่แล้วเยอะแยะมากมายมหาศาลขนาดไหนไหมยังไงไหม
ก็ก็ไม่มาก
ไม่อะไม่
ไม่
ไม่มาก
มาก
ไม่
ไม่
พี่แอฟเพิ่งเริ่มใช้ไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้คือเดือนมกรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดือนนี้เมษา
เมษา
นี่สามเดือนกว่าเองเหรอ
ใช่ค่ะ
พอใช้แล้วพี่เห็นความเปลี่ยนแปลงแบบไหนอย่างไรหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยหรือยังไงแบบไหนหลังจากที่พี่ใช้
เออ พอใช้แล้วก็ดอกที่เป็นก้อนๆมันไม่สลัดไง
คือมันไม่สลัด
ใช่แล้วลูกมันก็โตเป็นก้อนเลย
แล้วผลปรากฏว่าไอ้ส่วนที่มันเป็น
เป็นเออเป็นหางแย้ที่มันขึ้นลูกแล้วอ่ะเออมันเป็นติดเป็นก้อนๆเลยมันไม่สลัดไงอืม
หางแย้ ที่ขึ้นลูกแล้ว อ่ามันติดเป็นก้อนมันไม่สลัดแล้ว
เออพอลูกโตก็เลยจ้างเขามาแต่งก็บอกว่าแต่งให้ไม่ขาดนะว่าเดี๋ยวมันจะสลัดอีกเขาว่างี้ไม่ขาดคือจะไว้แบบนี้ไง
ปึ๊บ มาเนี่ย อ่าเอาไว้แบบคู่อย่างนี้ใช่ไหมสองบ้างสามบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะแล้วทำไม
เออไว้เป็นอย่างนี้เป็นกลุ่มๆใช่ใช่จะสลัดอีกไง
ทำไมตอนนี้มันยังมีไอ้สองลูกสามลูกยังมีอยู่
<laughs> ก็ ก็มันไม่สลัดไง
ทำไม ตกลงมันไม่สลัดนะมันไม่สลัดนะเออปรากฏว่าเอาแล้วพี่ก็เก็บไปเลย
<laughs> ใช่ก็เก็บไว้เลยที่แรกว่าจะมาตามแต่งแล้วมันมีเวลาไงก็เลยปล่อยเอาไว้อย่างนี้ก็ติดอย่างนี้เลยเนี่ย
เออ ไอ้ที่เก็บไว้สองเก็บไว้สามมันก็ไม่สลัด
เออ มันก็ไม่สลัดเนี่ยมันก็อยู่อย่างเงี้ย
เออ
เมื่อก่อนที่เอาไว้มาอย่างเงี้ยมันจะไม่โตไง
เอาอย่างอย่างต้นเนี้ยเมื่อก่อนพี่เอาไว้ประมาณสักกี่นี่ตอนนี้ถ้า
ประมาณห้าสิบเมื่อวานมันซื้อเนี่ยแล้วมานับเก้าสิบ
เมื่อวานเมื่อวานเราซื้อเนี่ยมานับเก้าสิบลูกกล้าเอาไว้แล้ว
ใช่
นี่ขนาดที่เราไอ้ที่ใช้เนี่ยใช้คู่หูมาแทนคุณเนี่ยคือพี่มั่นใจมากน้อยขนาดไหนถึงกล้าเอาไว้อย่างเงี้ยใช่ไหมแบบไหน
ก็ลองดูซิว่ามันมันจะยังไงมันจะโตหรือมันจะเล็ก
อ่า อ่าอ่าแล้วปรากฏว่าแล้วเป็นไงครับ
<laughs> ก็ภูมิใจอะเนาะ
คิดว่าคู่หูคู่นี้มันช่วยได้ไหม
ช่วยช่วยได้ค่ะ
ภูมิใจที่เราเก็บไว้ใช่นะ
ใช่
ผมอำนาจแสนพรหมชื่อเล่นแหลมครับ
ชื่อเล่นชื่อแหลม
ครับ ตรงนี้เขตอำเภอขลุง
พี่แหลมเนี่ยเป็นคนที่เชี่ยวชาญช่ำชองมากกับเรื่องของทุเรียน
ฉีดสามทีกับประมาณหนึ่งเดือน เห็นผลชัดเจนเลย
ชัดเจนเลย
ผิดพันธุ์นี่ควรใช่
เริ่มใช้ตั้งแต่บัดนั้นยัง
อ่าจนบัดนั้นจนมาถึงวันนี้สี่ปี
ผลผลิตที่มันชัดเจนขึ้นมันเป็นยังไง
เอาอย่างชัดเจนก็คือว่า หนึ่งต้นเนี่ยไว้ได้มากขึ้น ก็บางต้นผมมีถึงร้อยกาสิบลูก
เออก็เอาไว้อย่างนั้นอ่ะมันเป็นพวงก็เอาไว้เป็นพวง
ครับ ก็มันผ่านไส้แล้ว
ก็เลยเอาไว้ไป
ครับ
อืมนี่คือความชัดเจนว่าผลผลิตเนี่ยเราได้เพิ่มมากขึ้นแน่
ชัดเจนชัดเจน เพราะเราไม่ต้องไปใช้ตัวอื่นในมากมายด้วย
ๆไม่ต้องใช้ตัวอื่นให้มากเลย
ฮอร์โมนนี่ถอดทุกตัว
ทุกตัวเอาออกหมดเลย
ฮะยาฆ่าแมลงยาลาปกติ อ่าหน้าเราเนี่ยเขาบอกเฮ้ยท็อปกำลังเข่าเว้ยแล้วมันเดินดูของเรา
อ่ะ อ่ะ
แต่ของเราเจอลูกหนึ่งเขาเจอก็เป็นร้อยโลแล้วนะ
เขาเจอกันเป็นร้อยโลแล้วนะ
ทุเรียนเราก็เป็นหมื่นดูเหมือนเขาแต่เราเจอหนึ่งแต่เขาเจอกันเป็นร้อยละ
อืม
มันก็แตกต่าง
นี่คือความชัดเจนที่ใช้ไอ้คู่หูเปอร์เซ็นต์ตัวนี้แล้วก็โรคต่างๆมันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆพี่แหลมใช้มาสี่ปีแล้วปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วปีนี้ผลผลิตเป็นไง
อ่า นะฮะ ผมกล่าวว่าสี่สิบกว่าตันในทุเรียนประมาณร้อยแปดสิบห้าต้น
สมัยก่อนเคยได้ก็คือ
ผมก็ได้มายี่แปดยี่เก้าสามสิบ
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบตัน แต่ปีนี้กะถึงแน่ๆสี่สิบตัน
เพราะมันมันมันถึงมาทุกปีไงตั้งแต่ใช่สี่ปีมันถึงมาทุกปีเลยอย่าไปใช้กากากลัว
ครับ เออ
โดดไปเต็มตัวเลย
อืม
คือโดดไปหนึ่งเดือนแล้วไม่ได้ผลแล้วโดดกลับมาเลย
ใช่
แต่ครบหนึ่งเดือนแล้วมีคำตอบเลย
เป้าหมายของบริษัท World Class Innovation ของเราคือต้องการให้เกษตรกรลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตจริงๆไม่ใช่เพิ่มต้นทุนนะครับ ใครยังไม่มั่นใจนะได้ดูคลิปนี้แล้วมั่นใจเถอะครับนะแล้วให้ต้นไม้เป็นคนบอกว่า เวิลด์แพลนท์ ของเราดีจริงๆหรือเปล่าให้ต้นไม้เป็นคนยืนยัน
See. Well, they'd see a padlock on those pearly gates, 'cause heaven's doors are not unlocked for me. 'Cause I like to drink straight.